ครับก็เป็นรายงานความก้าวหน้าของการสร้างอาคาร วิทยาลัยการศึกษาไร้พรมแดน ซึ่งจะเป็นอาคารที่มีศูนย์ผลิต รายการโทรทัศน์ สถานวิทยุ ศูนย์ ผลิต ชุดการเรียนการสอนทางอีเลิร์นนิ่งและเป็นที่ทำการของรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาทางไกล และบุคลากรของ วิทยาลัยการศึกษาไร้พรมแดน การก่อสร้างได้เริ่มมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับซึ่งก็จะเห็นว่า เป็นการก่อสร้างที่มีพัฒนาการรวดเร็วมากตอนนี้ก็ขึ้นถึงชั้นที่ อาจจะเรียกว่าชั้นที่สาม แล้วนะครับซึ่ง บริษัทก่อสร้าง คือของกรมพรพระร่วงก็ก่อสร้างอย่าง ชนิดที่เรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่าตอนนี้ ข้างในซึ่งมีห้องทำงานและห้องสตูดิโอก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ ที่กำลังเดินเข้าไปในขณะนี้ก็ จะมีกองปูน กองหินดินทรายอยู่ เต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องทำงานส่วนหนึ่งซึ่งอยู่ ชั้นแรก ชั้นสองขวามือ และบันไดนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปสู่ชั้น สองชั้นสามและก็ชั้นสี่ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องที่อยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับ นี่เป็นทางเข้าของ อาคารวิทยาลัยการศึกษาไร้พรมแดนครับ ที่เรากำลังจะเดินไปดูส่วนที่เป็น ที่ทำการ และหน่วยผลิตสื่อ ที่ยังไม่เกี่ยวกับวิทยุนะครับแต่จะเป็น เป็นที่ทำงานของบุคลากร ของ ศูนย์ผลิต รายการวิทยุโทรทัศน์ ดาวเทียมนะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ นี่ก็จะได้ยินเสียงค่อนข้างจะอึกทึก เพราะว่า เครื่องที่อยู่ข้างหน้าผมนั้นเป็นเครื่อง ปูนนะครับที่เราอย่าง ตกที่ได้ ทำงาน และนะครับ ของชั้นแรก ที่การเดินที่ผมเจอห้องนี้แหละ เข้าไปที่จะเป็น เป็นเป็นห้อง ห้องทำงานและที่เราก็จะเดินเข้าไปดูศูนย์ สตูดิโอห้องสตูดิโอซึ่งมีอยู่สองห้อง ห้องสตูดิโอโดยธรรมชาติก็ต้องเป็นห้องที่มีความสูงมาก เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะมี ความสูงถึงสองชั้นนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เจ้าที่ก็กำลังอยู่ระหว่างการ ก่อสร้างอย่างขมักเขม้นนะครับ นี่เป็นสตูดิโอหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดู อีกห้องหนึ่งนะครับสตูดิโอซึ่งมีลักษณะและขนาดเท่าเทียมกันเท่ากันนะครับ แตะหน่อยครับเดินระวังด้วยนะครับ ระหว่างการ การ ก็ มีลักษณะพิเศษสตูดิโอก็คือจะต้องเป็นห้องที่ ป้องกันการสั่นสะเทือน แล้วก็จะต้องมีระบบ อะคูสติกนะครับ เจ้าพนักงานก็ทำงานอย่าง แข็งขัน ปกติวันศุกร์นี่เป็นวันที่มหาวิทยาลัยหยุดนะครับ คนไม่หยุดคนก็ทำงาน นี่ไงครับห้องนี้เป็นห้อง สตูดิโออีกแห่งหนึ่งอาจจะเป็นสตูดิโอสอง อยู่ระหว่างการ บุผนัง คนงานก็ เร่งรัดทำงาน ใช้ทั้งเครื่องผสม ปูนที่เป็นแรงเครื่องยนต์เครื่องกล แล้วก็เป็นแรงคน มาจากไหนมั่งครับเนี่ยพวกเรา มาจากมาจากไหนฮะ บ้านเดิม ที่ไหนนะครับ สุรินทร์บ่อ๋อนี่มาจากสุรินทร์ นอกจากสุรินทร์แล้วมาจากไหนอีกล่ะ อ๋อหลายจังหวัดครับโอเคครับ นครนายกก็มีวันเถอะเอ้ามาบอกภาษาเดียวเขาบอกเฮ้าอ่ะหรือนครนายกก็บอกภาษาเดียวกับเฮ้ามีบ่ อ๋อ มาจากสายกว่า มาจากสายนครนายกบ่ อ่าครับครับ คนงานก็ล้วนมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างภาคกลางบ้างนครนายกก็เป็นกลุ่มของพวกเราซึ่ง ก็พูดภาษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้นะ แต่ไม่ได้มวนบ่เหตุการณ์ในคนหนึ่งมวนบ่ มวนอยู่บ่ครับครับอ่าโอเค เป็นการก่อสร้างที่รวดเร็วมาก ซึ่งในไม่กี่วันเมื่อวันก่อนผมมาเดินมาดูก็ อยู่ระหว่างการขึ้นโครงแต่ตอนนี้ฉาบปูนแล้วครับ ถือว่าไม่ธรรมดารวดเร็ว พระท่านชาญชัยชัยรุ่งเรืองอดีตรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเป็นประธานบริหารของมหาวิทยาลัย ท่าน ท่านเป็นวิศวกร สำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านท่านเป็นเป็นวิศวกรโยธา ท่านก็จะกำกับควบคุมดูแลตอนนี้ผมกำลังเดิน ลงนะครับซึ่ง หาทางลงเดี๋ยวหัวทิ่มเอา นี่ก็เป็นกองทรายครับ ท่านก็จะ กำกับควบคุมการดูแลเอง แต่นี้ผมออกมาข้างนอกอาคารแล้วครับ ยืนอยู่ทาง ทิศตะวันออกของอาคาร อันนี้เราจะเห็น ชั้นที่สามชั้นสองชั้นสามครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ แล้วเราก็จะรายงาน ให้ท่านเห็นความก้าวหน้าของอาคารนี้ตามระดับครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม วิดีโอคลิป ของ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวิทยาลัยการศึกษาไร้พรมแดนครับ สวัสดีครับ